สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ วันนี้นะครับ Bird Tanisนกอิสระพูดเรื่องเหรียญนะครับผมผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูแบงค์นะครับเป็นแบงค์ร้อยนะครับที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยนะครับแบงค์หนึ่งร้อยบาทของรัชกาลที่สิบนะครับผมราคานะครับ สามพัน บาทนะครับราคา สามพัน บาทนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับผมแล้วก็ความต้องการนะครับในวงการสะสมนะครับความต้องการของร้านรับซื้อนะครับไม่อั้นครับสภาพเก่าใหม่นะครับรับไม่อั้นนะครับผมแต่ว่านะครับราคาก็อยู่ที่สภาพของแบงค์ด้วยนะครับถ้าสภาพใหม่ราคา สามพัน บาทนะครับ ไปดูกันเลยเป็นยังไงนะครับ แบงค์หนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบนะครับปกติแล้วแบงค์หนึ่งร้อยบาททั่วๆไปนะครับเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ว่านะครับแบงค์ที่ผมพูดถึงในราคาที่ราคา สามพัน เนี่ยนะครับต้องมีอะไรสักอย่างนะครับถึง สามพัน บาทนะครับถ้าไม่ใช่แบงค์ที่ผลิตน้อยๆหายากๆแล้วนะครับก็คือแบงค์ผิดพลาดนั่นเองนะครับหรือว่าแบงค์แปลกแบงค์ตลกนะครับ ตลกตรงไหนแปลกตรงไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับแบงค์ปกตินะครับแบงค์หนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบนะครับปกติเลยเนี่ยนะครับก็จะมีชุดตัวเลขนะครับเล็งไปที่ชุดตัวเลขเลยนะครับ จะมีชุดตัวเลขนะครับอยู่ด้านหน้าแบงค์นะครับด้านหน้าแบงค์นะครับจะมีสองชุดด้วยกันนะครับด้านข้างกับด้านบนนะครับเห็นไหมฮะ ด้านข้างนะครับ ข้างแบงค์นะครับขอบแบงค์นะครับกับบนนะครับขอบด้านบนนะครับ ตัวเลขสองชุดนะครับแต่ด้านหลังนะครับด้านหลังแบงค์ร้อยจะไม่มีชุดตัวเลขนะครับอันนี้คือแบบปกตินะครับแบบปกติราคาหนึ่งร้อยบาทราคาหน้าแบงค์หนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ถ้านะครับเพื่อนๆไปเจอนะครับในรูปแบบนี้นะครับก็คือด้านหลังนะครับ พลิกด้านหน้ามีชุดตัวเลขนะครับพอพลิกด้านหลังปุ๊บเอ้าทำไมมีตัวเลข แล้วก็เป็นตัวเลขชุดเดียวกันนะครับ ต้องเป็นชุดเดียวกันนะครับมีการพบเจอนะครับแล้วก็มีการสำรวจนะครับก็คือต้องเป็นชุดเดียวกันนะครับ ถึงจะเป็นของจริงที่มีการพิสูจน์แล้วนะครับที่จะมีราคาแล้วก็มีความต้องการมีการรับซื้อนะครับมีราคาซื้อนะครับทำไมถึงมีเลขนะครับเป็นชุดข้างหลังอีกนะครับเขาปั๊มสองครั้งเหรอไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ปั๊มสองครั้งนะครับก็คือด้านหน้ามีชุดตัวเลขนะครับพอด้านหลังปุ๊บ เป็นหมึกนะครับเป็นการซึมของตัวเลขนะครับเป็นการซึมของหมึกนะครับเป็นการซึมของชุดตัวเลขนะครับทะลุไปจนถึงด้านหลังนะครับถ้าแบบเนี้ยนะครับมีราคานะครับถ้าสภาพใหม่นะครับแบงค์ใหม่นะครับสภาพใหม่นะครับอย่างที่บอก สามพัน บาทนะครับผม แต่ถ้านะครับสภาพที่ผ่านใช้แล้วแต่ว่า ก็คืออาจจะยับเยินนะครับหรือว่าอาจจะ ผ่านใช้แต่ดูเยินๆหน่อยนะครับก็ราคาเขาสตาร์ทให้นะครับผมห้าร้อยนะครับถึง สามพัน บาทนะครับอยู่ที่สภาพนะครับผมแต่ถ้าแบงค์ใหม่ สามพัน บาทแน่นอนนะครับราคานะครับจะแตกต่างตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ต่างกันไม่เยอะนะครับเพราะว่านะครับ เอ่อถ้าเราเปิดมานะครับมีชุดตัวเลขที่ซึมมาชุดเดียวนะครับก็คือมีการซึมชุดเดียวนะครับ ก็ราคาจะน้อยกว่านะครับลดหลั่นลงมานะครับจากนะครับ ชุดตัวเลขที่มีการซึมสองชุดนะครับมีการซึมในชุดตัวเลข มาด้านหลังนะครับสองชุดเมื่อไหร่นะครับราคาจะสูงกว่า ตัวเลขชุดเดียวนะครับศึกษาดูนะครับเพื่อนๆลองถ้าศึกษาเนี่ยนะครับแล้วก็จำไว้นะครับศึกษาแล้ว เรามาเข้ามาศึกษาเราก็จำไว้ด้วยนะครับพอไปเจอนะครับเราจะได้รู้นะครับเก็บได้ถูกนะครับนี่นะคือแบงค์ที่มีราคามากกว่าหน้าแบงค์นะครับกี่เท่านะราคานะครับเพื่อนๆคิดดูนะครับราคาสูงกว่าหน้าแบงค์เนี่ยหนึ่งร้อยบาทเนี่ยตั้งสามสิบเท่าเลยนะครับก็นะครับศึกษาได้ประโยชน์แน่นอนครับก็วันนี้นะครับ BirdTanisนกอิสระพูดเรื่องเหรียญนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับแนะนำเพื่อนๆที่กำลัง หันมาเล่นเหรียญนะครับผมหันมาเล่นแบงค์นะครับหันมาเล่นของสะสมนะครับเราจะได้นะครับมีวงการสะสมอยู่กับเรานานๆนะครับผมก็วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับผม